ไม่มีเงินก็เหมือนหมาไปไหนก็ไม่มีใครคบ
ใช่พอมีเงินปุ๊บใช่พอเรามีเงินปุ๊บมีชื่อเสียงปั๊บเราก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง
เจ๊แขก
จะ อันนี้คือเสียงตอนมีตังค์แล้ว
เจ๊แข
อันนี้คือเสียงตอนมีตังค์แล้ว
ก แต่ตอนไม่มีตังค์เขาเรียกว่าอะไร
ไอ้แค่ไอ้เหี้ยอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลยแม่อันนี้คือเรื่องจริง
อย่างนี้หรือเปล่าตอนไม่มีตังค์เขาเรียกอีแค่
อ่ะ
ว้าย
ได้อย่างนี้เหรอ
อย่างนี้ป่ะ
จริงเรียกอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
แล้วมีเงินอ่ะ
แล้วตอนมีเงินอะตอนเนี้ย
ไม่มีคำว่าไอ้แขกแต่เป็นเจ๊แขกเสียงก็จะอยู่ในโทนที่แบบว่านิดนึง
เออ
ประมาณนี้หนูก็เลยแบบหนูชอบไงหนูชอบในความ
ชอบ
story ของแม่หนูดูทุกอันตั้งแต่สู้ชีวิตตั้งแต่ขายของตลาดนัดมาเลยดีกว่า
อ่ะชอบ story ไหนมากที่สุดเล่าให้ฟังหน่อย
story ขายของมาค่ะแล้วก็แบบทำกันสองคนอย่างเงี้ย มันจนมีทุกวันเนี้ยก็คือแบบเป็นไอดอลเลยเข้าใจปะหนูก็เริ่มมาจากแบบ
ตลาดนัดนี่เหรอ
ตลาดนัดอย่างนี้เลยมันคือจุดเริ่มต้น
นี่ไงร้านเก่าพี่
ของคนที่ประสบความสำเร็จเยอะๆ
นี่คือร้านเก่าตักนะอยู่ที่ตลาดกกทรามคำแหง65ขายของตลาดนัดมาก่อนกำไรวันละ800ถึง 2,000 บาทค่ะนี่คือชีวิตจริงที่เจ๊แขกเขาติดตามปกตินางนะคะป่วยเพิ่งถอดสายน้ำเกลือวันนี้แต่มาไลฟ์ออฟฟิศแม่ตั๊กเพราะเขาบอกว่าเขาคือ FC และติดตามแม่ตั๊กมานานมากค่ะ